มาดูการนับถอยหลังนะคะสำหรับการในเรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียมในการต้อนรับ Pride Month ค่ะ กลุ่ม LGBTQ+ นะคะซอยพาราไดซ์ป่าตองจังหวัดภูเก็ตค่ะก็ร่วมนับถอยหลังนะคะวันที่จะได้ใช้กฎหมายสมรสเท่าเทียมต้อนรับ Pride Month ค่ะ เข้าสู่เดือนแห่งความภาคภูมิใจนะคะของชาวสีรุ้งหรือ Pride Month ในเดือนมิถุนายนนี้วันนี้นะคะทีมข่าว NBT ก็ได้มีโอกาสที่จะพูดคุยกับพี่ๆกลุ่ม LGBTQ+ ซอย Paradise ป่าตองจังหวัดภูเก็ตหรือกลุ่มอันดามันพาวเวอร์กับความคืบหน้าของกฎหมายสมรสเท่าเทียมเพราะถือว่าเป็นกฎหมายที่หลายคนรอคอยและหลายๆคนนะคะก็ร่วมนับถอยหลังวันที่กฎหมายจะเป็นจริงเนื่องจากในเดือนแห่งความภาคภูมิใจของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศโดยในปีนี้กลุ่มอันดามันพาวเวอร์ภูเก็ตได้ร่วมกับศูนย์การค้าจังซีลอนป่าตองภูเก็ตพร้อมพันธมิตรทั้งภาครัฐภาคเอกชนและธุรกิจท้องถิ่นในจังหวัดภูเก็ตได้จัดงานภูเก็ต Pride 2024 อย่างยิ่งใหญ่ค่ะ
ด้านคุณวิกกี้นภศรสิทธิเวชเล่าให้ฟังนะครับว่าการจัดงานภูเก็ตไพรด์ 2024 ก็เพื่อต้องการผลักดันให้กลุ่ม LGBTQ+ มีสุขภาพที่ดี โดยเฉพาะการป้องกันโรคติดต่อเพศสัมพันธ์ ซึ่งได้มีการขับเคลื่อนเรื่องนี้ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต โรงพยาบาลป่าตอง โรงพยาบาลถลาง และโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตมานานกว่า 17 ปีซึ่งคนส่วนใหญ่มองว่ากลุ่ม LGBTQ+ เป็นตัวตลก แต่อยากให้ทุกคนมองว่าพวกเราคือกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศ ที่คอยสร้างสีสันความสุขความสนุก ความบันเทิงให้กับทุกคน และไม่ได้แต่งกายเพื่อความสวยงามเท่านั้น พวกเราได้มีการรวมกลุ่มกันมากกว่า 30 องค์กร 33 จังหวัด ในนามของ Community Pride ทั้งในระดับจังหวัดและระดับประเทศในปีนี้รู้สึกโชคดีว่ามีการจัดงานที่ไม่โดดเดี่ยวนะครับ ซึ่งหลายภาคส่วนมีการตื่นตัวสำหรับการจัดงานในปีนี้ครับ
หากย้อนไปเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะคะการทำงานค่อนข้างที่จะยากลำบากเพราะการให้ความสำคัญค่อนข้างน้อย ขนาดเดียวกันนะคะปีนี้รัฐบาลก็ให้ความสำคัญในเรื่องของกฎหมายต่างๆเช่นการสมรสเท่าเทียมจึงหวังว่าหลังจากกฎหมายฉบับนี้มีการบังคับใช้ทำให้กลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศได้รับสิทธิเท่าเทียมกับบุคคลอื่นไม่ว่าจะในประเทศไทยจะให้สิทธิและเสรีภาพความหลากหลายทางเพศแต่หากกฎหมายยังไม่ผ่านเมื่อเดินทางไปต่างประเทศก็ค่อนข้างที่จะลำบากจึงอยากให้กฎหมายฉบับนี้ผ่านและมีการบังคับใช้โดยเร็วค่ะ
คุณวิกกี้บอกอีกว่านะครับข้อดีของการรับรองสิทธิสมรสโดยไร้เงื่อนไขเรื่องเพศ การรับรองสิทธิสมรสโดยไม่จำกัดเฉพาะชายและหญิง จะส่งผลให้คู่สมรสมีสิทธิหน้าที่ต่างๆตามกฎหมาย เช่นสิทธิในการรับมรดกในฐานะทายาทโดยชอบธรรม สิทธิในการรับบุตรบุญธรรมร่วมกันครับ
ประเทศไทยเป็นเมืองเสรีเป็น freedom ในการที่จะเป็นอะไรก็ได้ คุณจะเป็นอะไรก็ได้ แต่ในทางกลับกันในเรื่องของกฎหมาย เรามีแค่กฎหมายแค่2ฉบับที่เพิ่งผ่านมา เพราะฉะนั้นคุณอยู่ได้อย่างปลอดภัยในโลกในสังคมในประเทศไทย แต่คุณก็ไม่มีกฎหมายใดๆมารองรับเลย อย่างตัวดิฉันเองอ่ะเวลาไปต่างประเทศก็มีปัญหาตลอด เพราะว่าคำนำหน้านามเป็นมิสเตอร์ ดิฉันจะไปไหนบางทีต้องตรวจพาสปอร์ตหรือตรวจอะไรเงี้ยมันก็มีปัญหาเรียนจบมาใหม่ๆทำงานเขาก็มองแค่เพศสภาพ แต่เขาไม่ได้มองว่าเราจบมาจากไหน เพราะฉะนั้นความยากลำบาก น้องๆที่เป็นสาวสองหรือกระเทยเนี่ยมีความยากลำบากในการที่จะเข้าถึงสวัสดิการของรัฐ รวมถึงการศึกษาหรือว่าการทำงานที่ดีนะคะ แต่ในปัจจุบันเมื่อมันเปิดกว้างขึ้นหลายพื้นที่เปิดรับความหลากหลายทางเพศ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่น้องๆ หรือว่าองค์กรหรือว่าความหลากหลายทางเพศเนี่ยได้มีบทบาทมากขึ้น
โลกเปิดกว้างแล้วก็สิทธิเท่าเทียมแบบนี้นะจะหมายถึงว่าจะมีผลประโยชน์ณปัจจุบันและอนาคต ทั้งตัวเราเองแล้วก็คนบุคคลอยู่ภายหลังที่เราจะมอบสิทธิ์หรือมอบสิ่ง ที่เราไม่มีอยู่แล้วณวันนั้น
คนทั่วไปอาจจะมองว่าไร้สาระไหมจำเป็นหรือเปล่าคน เราอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากถ้าเกิดคนรักของคุณ รอการรักษาอยู่โดยที่ทั้งสองท่านเลยอ่ะไม่มีญาติผู้ใหญ่แล้วไม่มีใครแล้วดูแลกันมาหลายสิบปีณวันหนึ่งจะต้องเซ็นยินยอมในการรักษา แต่เราเองที่ดูแลกันมาไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งจะดูแลหรือว่ารักษาคนที่เรารัก คุณจะรู้สึกอย่างไรส่วนตัวดิฉันเองนะดิฉันคิดว่า ผ่านเถอะค่ะเราไม่ได้เรียกร้องสิทธิ์ เพื่อให้มีสิทธิ์เพิ่มขึ้นแต่เราเรียกร้องสิทธิ์ที่ทุกคนควรจะมีค่ะ